สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บ้านเคล็ดลับสำเร็จเร็วค่ะ ปูชยาอุเสือผากุลค่ะ มาเติมเต็มพลังงานดีๆนะคะ กันทุกๆช่วงเวลาที่เปิดหน้าจอนี้ขึ้นมาเวลากำลังฟังทบทวน ย้อนหลัง หรือว่ากำลังเข้ามาฟังเรียลไทม์นะคะนะคะ ก็ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทุกๆวินาทีที่เราเนี่ยตื่นรู้สึกตัวกับชีวิตของเรานะคะ ต้องปรับพลังงานค่ะ ให้เบิกบานใจ ให้สดชื่น ให้แจ่มใส ให้กลายเป็นพลังงานที่ดี เพราะเมื่อไหร่ที่เราเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เราจะไปทำอะไรก็ตามค่ะ มันก็จะดีทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะส่งต่อกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็เพิ่มพลังแห่งภาพความสำเร็จที่จะทำให้เราเนี่ยรับแต่เรื่องราวที่ดีทั้งวันเลยนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะ ใครรออาจารย์ปูอยู่บ้างคะ วันนี้แบบ วันนี้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พยายามที่จะออกมา outdoor นะคะ เพื่อที่จะ ส่งบรรยากาศสวยๆ สดชื่นแจ่มใสเขียวๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ ที่สวนของเราเนี่ยเพิ่งลงเลยนะคะ เวลาที่จัดสวนเนี่ยค่ะ โอ้โห มันมีความสุขมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปต่อแล้วนะคะ โคราชวันนี้ก็ครึ้มๆค่ะ สงสัยฟ้าฝนจะเป็นใจนะคะ ที่จะทำให้ บ้านสายสวรรค์เนี่ยค่ะ จะได้มีโอกาสนะคะ ลงต้นไม้ให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะ ส่งต่อกันนะคะ ก็สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณการแชร์นะคะ การเชิญการแบ่งปัน การส่งต่อกำลังใจดีๆนี้ออกไปให้มากที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นครอบครัวสายสวรรค์ค่ะ แล้วก็เราจะมีการส่งกำลังใจผ่านเนื้อหาดีๆ ผ่านการบอกเล่านะคะ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันที่มาเจอกันทุกๆช่วงเวลาที่เปิดตรงนี้ขึ้นมานะคะ เพราะบางคนก็ดูย้อนหลัง บางคนเข้ามาดูสดๆ ก็ขอบคุณการฟังสดค่ะนะคะ ขอบคุณการร่วมกันสร้างวาสนาบารมีด้วยปลายนิ้ว ด้วยการส่งต่อกำลังใจดีๆนี้ออกไปนะคะ กำลังใจเนี่ยต่อยอดแบบทุกหมวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินงานรักแล้วก็สุขภาพ เวลาที่เราเนี่ยมีกำลังใจดีๆ สุขภาพก็จะดีค่ะนะคะ เวลาที่เรามีกำลังใจดีๆเนี่ย เราจะมีความคิดบวกกับชีวิตกับตัวเองกับสิ่งที่เราทำ ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นโดมิโนแห่งความสดชื่นแจ่มใสความสุขสมหวังไปในตัวนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณรัตดาวันนะคะ ขอบคุณการแชร์ ใครแชร์ช่วยอาจารย์ปูแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครส่งต่อกำลังใจดีๆเนี่ยนะคะ เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ ให้เพื่อนร่วมโลกของเราเรียบร้อยแล้ว ช่วยเขียนมาข้างหน้าสิคะว่าขอบคุณการแชร์นะคะ หรือว่าจะช่วยนะคะ เรียกว่าช่วยส่งต่อจากตัวเราเองด้วยก็ได้นะคะ คือเวลาที่มีครอบครัวสายสวรรค์เนี่ยเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย อาจารย์ปูจะรู้ได้เลยนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของครอบครัวของคนคนนั้น รวมทั้งทุกๆคนด้วยเนี่ยที่ร่วมกันเนี่ย มันจะมีแรงกระเพื่อมนะนะคะ คนคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย อาจารย์ปูพูดประจำเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะ มีส่วนนะคะในการช่วยทำให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น คนคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากลบเนี่ยกลายเป็นพลังงานด้านบวก ไม่ว่าจะมากน้อยอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นบุญนะคะ มันเป็นบุญนะคะ บุญคือความดี บุญคือความถูกต้องนะคะ พระพุทธองค์เนี่ยศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยก็ท่านก็ยังบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปตามผลพวงทางความคิดนะคะ ชีวิตของของคนของมนุษย์เนี่ยนะคะเป็นไปตามผลพวงทางความคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหรือ ใครก็ตามคิดอะไรบ่อยๆคิดอะไรมากๆนะคะกับตัวเองก็กำลังสรรสร้างและวาดชีวิตด้วยตัวของคุณเองด้วยมือของคุณเองนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวสายสวรรค์เนี่ยจะรู้ได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอ๋อเป็นเพราะตัวเราเองนี่แหละนะคะคือเมื่อไหร่ที่เรากลับมาที่ตัวเราเองเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะคะเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะกลับมาที่มีสติตื่นรู้สึกตัวกับตัวเองเป็นกลางกับทุกอย่างเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขทุกอย่างได้หมดเลยจะผ่านสบายได้หมดเลยนะคะผ่านได้ไวผ่านได้เร็วได้หมดเลยนะคะวางใจแบบสบายๆนะคะก็ผ่านได้สบายๆวางใจให้มันทุกข์ออกก็เลยผ่านแบบทุกข์อะค่ะถามว่าคนเอานี่ไงเขาซีเรียสเขาเคร่งเครียดเขาจริงจังมากๆเลยนะแต่เขาก็แบบเออดีประสบความสำเร็จคุณผ่านแบบสบายๆอะนะคะกับผ่านแบบทุกข์เครียดลำบากนะคะแล้วก็อะไรไม่รู้ละคุณจะเอาแบบไหนอ่ะมันอยู่ที่คุณเลือกนะคะมันอยู่ที่เราบริหารจัดการนะคะภาพลักษณ์ที่เราแสดงออกพลังงาน energy ที่คุณแสดงออกนะคะจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะตอบรับหรือไม่ตอบรับกับผลที่เราได้รับมาเนี่ยนะคะมันคุณจะต้องคุณจะต้องรู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มันมันกำหนด เองไม่ได้มันรู้วันเกิดเราไม่รู้วันตายเราจะทุกข์ไปทำไมบางคนเครียดเครียดทุกข์ทุกข์นะคะความทุกข์ความเครียดไม่ช่วยอะไรมีแต่เป็นการเผาผลาญจิตใจของเราเนี่ยให้มันเหมือนตกนรกทั้งเป็นน่ะ นะคะเอาแต่ใจอะนะคะคือเอาลึกๆเลยนะคนที่เครียดทุกข์แล้ววนเวียนเนี่ยคือเป็นคนที่เอาแต่ใจและยังไม่ยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะพอไม่ยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการที่แบบแบบเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเด็กแบบดิ้นเอาลูกโป่งตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเวลาจะพูดอย่างเงี้ยอย่าไปคิดว่าจะบูดูถูกนะจะปูเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะคะว่าบางทีเวลาเราทุกข์มากๆกดดันมากๆนะคะแทบจะแบบหน้าแดงแทบจะตบหน้าตัวเองได้แล้วเลยก็ตามเนี่ยเอาลึกๆนะคือเราอ่ะไม่ยอมรับความจริงแล้วเราเอาเอาแต่ใจตัวเองอ่ะนะคะอยากได้ผลใหม่แต่ไม่สร้างเหตุใหม่อ่ะนะคะมันมันก็เลยแบบแข็งขืนมันก็เลยแบบแบบทุกข์ตรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการที่จะให้สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยผ่านไปได้ไวเราก็ต้องวางใจที่มันสบายอ่ะนะคะมันยังสบายไม่ได้หรอกเราก็มีเทคนิคและมีวิธีการกันไปนะคะแล้วก็มีวิธีการคิดกันไปคุณจะคิดในแง่ของหลักกฎแห่งกรรมคุณจะคิดในแง่แง่ของหลักของธรรมะนะคุณจะคิดในแง่ของหลักในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจกับตัวเองคุณก็คิดไปเลยนะทำยังไงก็ได้อะค่ะที่ใจของเรามันวางอยู่พื้นที่ที่เราต้องการที่จะให้มันคู่กับผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตของเรา คือใจที่วางสบายเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าเรากำลังวางผลลัพธ์ใหม่ให้กับชีวิตของเราด้วยตัวของเราเองอย่างแรกคุณก็ต้องเลือกอะเลือกเป็นชีวิตใหม่เลือกเป็นคนใหม่เลือกเป็นใจใหม่นะคะเลือกเป็นคนที่มีวินัยกับตัวเองเลือกเป็นคนที่รักตัวเองจริงๆที่ไม่ใช่แบบรักแต่วาจาหรือรักแต่แบบแบบผิวเผินอะรักตัวเองจริงๆอะนะคะที่ไม่ใช่แบบตามใจตัวเองแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับใครความว่ารักตัวเองแตกต่างจากคำว่าเห็นแก่ตัวนะคะเห็นเห็นแก่ตัวเนี่ยนิยามของโลกเนี่ยเขาให้ เขาให้นิยามคำนี้เอาไว้อะนะคะว่าเหมือนแบบ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็สร้างความเดือดร้อนกับตัวอื่นเนาะคนอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่ารักตัวเองเนี่ยแตกต่างกันเพราะคนที่รักตัวเองเนี่ยก็จะรักคนอื่นเป็นคนที่รักตัวเองเนี่ยก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเพราะการสร้างสร้างความเดือดร้อนให้กับใครมันก็ประหนึ่งว่ากำลังสร้างผลที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง นะคะเลือกค่ะนะคะเลือกคัดและชัดเจนนะคะเลือกคัดชัดเจนกับตัวเองอะไรชัดก็ขยายความให้พลังงานด้วยความสนุกด้วยความสุขสนุกกับมันสุดๆไปเลยปลดล็อกปลดล็อกศักยภาพตัวเองโดยไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังซ้ายขวาตบบนล่างนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหมีความอัจฉริยภาพในการที่จะมีข้อแก้ตัวข้ออ้างกับสิ่งที่ จะทับถมว่าตัวเองไม่มันไม่เป็นไปไม่ได้เนี่ยนะคะแบบเยอะมากๆเลยนะคะถ้าเขาเอาความเป็นอัจฉริยภาพในการมีเหตุผลเยอะๆที่จะพยายามบอกว่าฉันจะไม่ไปไกลกว่านี้ฉันจะไม่ไปมากกว่านี้เนี่ยมาทำฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจารย์ปูคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกของเราคงจะมีเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องตัดสินตัดสินใจนะคะเป็นคนใหม่เป็นใจใหม่ต้องรู้จักเลือกนะคะต้องรู้จักเลือกไม่ใช่แบบอะไรก็ได้ มันบรรยากาศชีวิตของคุณน่ะแบบอะไรก็ได้มันมีอยู่บ้างแหละนะคะเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติเออเอออะไรก็ได้อันเนี้ยนะคะแต่อะไรที่มันไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องรู้อะว่าอยู่ในปณิธานชีวิตอยู่ในสไตล์ของคุณหรือเปล่าอยู่ในพื้นที่ที่คุณไม่ไม่เบียดเบียนตัวเองหรือเปล่าเรามีสติเรามีปัญญาตรงเนี้ยเป็นสายบัณฑิตนะนะคะเป็นสายบัณฑิตนะคะเป็นสายบัณฑิตคือเรามีความแบบมีความตั้งใจนะคะในการใช้ชีวิตด้วยสติแล้วก็ปัญญาสติตื่นรู้สึกตัวอย่างเป็นกลางนะคะใช้ปัญญาในการคิดใช้จิตสำนึกว่าอะไรควรหรือไม่ควรทำภายใต้ฐานข้อมูลชีวิตของเราที่เรามีอยู่เนี่ย สติปัญญานะคะ มันไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งอย่าไปคิดอะไรมากนะคะบางคนเนี่ย มาด้านบวกเนี่ยยังไม่ทันทันทันไรเลยนะคะมีคนแซวปุ๊บ ก็เขินอายเขินอายแล้วหายไปเลยนะคะพวกนี้เป็นคนที่ความรักและความเคารพตัวเองเนี่ยขีดแดง นะคะความรักและความให้เกียรติความเคารพตัวเองเนี่ยขีดแดงนะคะคือไม่ขีดเขียวคือไม่อิ่มเต็มนะพอใครมีความคิดเห็นที่ตรงกันข้ามกับเรานิดหน่อยเนี่ยกลัวจะไม่เข้าพวกกลัวจะไม่เป็นคน กลัวจะไม่ได้เป็นคนธรรมดาอย่างพวกเขานะคะเพราะอาจารย์บอกตรงนี้เป็นคนพิเศษที่มารวมตัวกันนะคะที่จะคิดบวกทำดีสร้างบุญบารมีไปด้วยการใช้พลังจิตใต้สำนึกในชีวิตประจำวันนะคะหนักเหนื่อยเมื่อยล้าไปทำไมล่ะในเมื่อเรารู้จักเคล็ดลับสำเร็จเร็วแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จคุณต้องเอานำมาใช้นะคะในชีวิตประจำวันเช่นการใช้ภาษา การใช้ภาษาแบบตรงชัดง่ายนะคะแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะนะคะเคลียร์นะคะการใช้ภาษานะคะที่พลังจิตใต้สำนึกเนี่ยรับแบบเห็นแบบตรงๆเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันใครอยากรู้ว่าเออแล้วพวกนี้มันคืออะไรวิธีการคุณสมบัติที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ใช้พลังจิตใต้สำนึกได้ก็เข้าคุณก็เข้าไปทบทวนนะเข้าไปทบทวนหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีนั่นน่ะในคอร์สพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จใครยังไม่เคยเข้าก็ส่งสลิปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าครูที่บ้านอาจารย์เปิ้ลนะคะบ้าน อาจารย์เปิ้ลน่ะนะคะ ไปเรียนรู้นะคะแล้วก็ต่อยอดอะต่อต่อยอดตองเก้าตัวที่สองคือพลังรักปลดล็อกชีวิตมั่งคั่งอาจารย์ปูเห็นนะอาจารย์ปูเห็นคนที่สนิทสนิทกันนี่หลายๆคนเลยที่อยู่ข้างนอกคอร์สตองเก้าตัวที่สองนะคะถ้าสะดวกนะนะถ้าสะดวกคุณควรที่จะตัดสินใจอะนะตัดสินใจที่จะเป็นคนใหม่ได้แล้วเพราะว่ามีคนที่เกิดใหม่ในคอร์สนั้นเยอะมากๆนะคะใครที่อยู่แล้วนะคุณไปทบทวนนะทุกๆครั้งที่คุณทบทวนคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังการตัดสินใจที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะอะไรมันอิ่มเต็ม นะคะแล้วคุณก็จะกล้าคัดกล้าเลือกกล้าบอกในสิ่งที่เราต้องการกล้าที่จะพูดในสิ่งที่เราปรารถนาออกไปลึกๆแล้วคนที่ไม่กล้าที่จะแม้กระทั่งวางแผนเป้าหมายของตัวเองหรือว่าพูดในสิ่งที่ต้องการออกไปอ่ะเพราะอะไรไหมกลัว นะคะกลัวความผิดหวังนะคะกลัวการถูกปฏิเสธกลัวไม่เข้าพวกนะคะกลัวคนอื่นจะมองว่าเราเป็นตัวประหลาดแตกต่างบ้างก็ได้ไม่เป็นไรนะคะโลกของเราที่งดงามเนี่ยก็ด้วยความแตกต่างของแต่ละบุคคลเนี่ยแหละค่ะดอกไม้ที่มันสวยเด่นนะคะนู่นนี่นี่นั่นหลากหลายเฉดสีมันก็มีความงามในตัวของมันเนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะมันก็มีความสวยในตัวของมันมันไม่จำเป็นที่มันจะต้องสีเหมือนกันประเภทเดียวกันนะคะเราไม่จำเป็นค่ะทุกๆคนเนี่ยมีความเป็นหนึ่งในตัวเอง มีความสวยในแบบฉบับของเรามีความแบบโดดเด่นในฉบับของเรามีความเป็นอัจฉริยภาพในแบบของคุณที่ไม่เหมือนใครคุณไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ นะคะอย่างแรกนะคะก็คือคัดนะคะเลือกและสร้างความชัดเจน เอาแบบ เอาแบบยังไงล่ะนะคะเอาแบบ แบบฉันนี่แหละนะคะฉันนี่แหละภายใต้ที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครอะนะคะฉันนี่แหละนะคะอ่าคุณมยนะบอกว่าตองเก้าบอกตองเก้าบานสบายแน่นอนนะคะเรียนแล้วปฏิบัติเอาจ้า <laughs> จริงๆนะคะมันจริงๆนะนะคะใครที่ได้เข้าตองเก้าตองเก้าเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์บอกโลกให้มาเข้ากันเยอะๆนะนะคะ อย่างแรกนะคือเรารู้จากเคล็ดลับเนาะว่าชีวิตเรามันไม่ได้เป็นไปตามหางเสือ เราสามารถที่จะมีวิธีการนะคะในการใช้พลังอำนาจในเรื่องของแบบจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะผ่าน keyword ผ่านช่วงเวลาที่ใช่นะผ่านวิถีชีวิตที่ใช่นะคะมีคุณสมบัตินู่นนี่นี่นั่นอะไรก็ว่าไปอย่างที่สองก็คือหัวใจเราต้องสามารถจุดติดพลังพลังใจเองได้อะนะคะมันต้องมีความรักและมีความให้เกียรติตัวเองมันต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรก็ได้จริงๆนะนะผ่านการวางใจใหม่นะคะแล้วก็ในนั้นจะมีความรักครบรสเนาะพลังงานทั้งหมดในบทที่สองเนี่ยในพลังรักปลดล็อกชีวิตมั่งคั่งนี้ต้องบอกว่าเป็นพลังงานของการปลุกจิตวิญญาณของความฮึกเหิมนะคะบางทีมันจะดูเหมือนเอ๊ะเหมือนเรื่องรักๆใคร่ๆเหมือนเรื่องแบบ คู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณฟังจบแล้วเนี่ยมันจะต่อยอดในเรื่องของพลังการตัดสินใจชีวิตธุรกิจงานไลฟ์สไตล์รวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยเพราะทุกอย่างที่คุณจะเลือกทำเลือกมีเลือกคัดออกในชีวิตเนี่ยมันต้องมีพลังของความแบบเชื่อมั่นในตัวเองมันต้องมีความฮึกเหิมในตัวเองอ่ะไม่งั้นก็ก้าวต่อไปไม่ได้ นะคะหรือ พลังที่มันเบาสบายในบทที่สามเนี่ยสำคัญมากๆเลย ถ้าคุณไม่รู้หลักเกณฑ์ในการที่คัดเลือกกัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิตเนี่ยอาจารย์ถือว่าถึงแม้ว่านั่นจะบอกว่าเป็นคู่เป็นอะไรก็ตามนะมันก็คือเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรนำมาซึ่งทรัพย์ กัลยาณมิตรนำมาซึ่งโอกาสกัลยาณมิตรนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะที่ต่อยอดกันและกันที่จะเข้ามามันต้องรู้วิธีการคัดอะนะคะมันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องคู่หรอกนะนะคะไอ้รักแท้ไม่จริงไอ้บทที่สามในพลังรักปลดล็อกใช่ไหมข้างใครอยู่แล้วไปทบทวนนะดีมากๆทบทวนเฉพาะอัลบั้มภาพก็ดีค่ะ นะเพิ่มพลังใจนะคะ มันมันมันได้ทุกอย่างนะศีลทานนะคะ การให้นะคะความศรัทธาที่ไปทางเดียวกันก็ถ้าบอกคุณมีคนแบบนี้ในชีวิตอ่ะหมายความว่าการที่จะร่วมมือการที่จะลงเรือลำเดียวกันไปสู่ความสำเร็จในการงานในความสัมพันธ์มันหวังได้อ่ะ นะคะมันมีโอกาสหวังได้มันมีทิศทางนะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีทุกคนนะคะที่ได้เรียนรู้เนาะในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้พลังรักปลดล็อกชีวิตข้างจริงๆมันเป็นชื่อ คอร์สตรงๆเลยนะมันเป็นคอร์สปลดล็อกศักยภาพนะคะศักยภาพใจของเรานะคะให้แบบให้มันเปิดโลกใบใหม่ซะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณการแชร์ค่ะนะคะขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการส่งต่อเรื่องราวที่ดีนะคะถือว่าเป็นแชร์แชร์เอ่อแชร์ส่งกำลังใจแชร์ธรรมทานนะคะแชร์ความจริงนะคะแล้วก็แชร์พลังชีวิตใหม่แชร์การปลดล็อกนะคะแชร์พลังแห่งความสำเร็จแล้วก็ความสุขนะคะโอ้ทุกอย่างเลยนะคะอย่างที่สองนะคะใช่ไม่ใช่ไปต่อแบบใจสบายค่ะนะคะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นฐานของการที่จะอยู่ในในความจริงของมันมีสตินะคะใช่ไม่ใช่ไปต่อใจสบายอย่างที่สองอย่างที่สามนะคะจำไว้เสมอค่ะนะคะเหตุใหม่ผลใหม่แค่นั้นเองนะเหตุใหม่ผลใหม่แค่นั้นเองวันนี้นะคะอาจารย์ปูมาแบบเร็วมากนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าหัวข้อบอกว่าผ่านไวนะคะวางใจสบายค่ะนะคะผ่านไววางใจสบายอย่างแรกคัด เลือกชัดนะคะแล้วแต่จะเรียงอะไรก่อนก็ได้ชัดคัดแล้วก็เลือกนะคะอย่างที่สองใช่ไม่ใช่ไปตอบใจสบายนะคะใช่ก็รู้สึกดีมีความสุขสำนึกรู้คุณนะ happy นะคะถ้าไม่ใช่ไปต่อค่ะนะคะเพราะว่าเราจำไว้เสมอกับจิตของเรากับใจของเรากับสภาวะอารมณ์ของเรากับจิตจิตสำนึกของเราอะนะคะว่า เหตุใหม่ผลใหม่แค่นั้นเองนะคะเหตุใหม่ผลใหม่แค่นั้นเองนะคะถ้าไม่สร้างเหตุใหม่ก็ไม่ได้ผลใหม่อย่าเอาใจอย่าไปเอาใจแต่ใจตัวเองนะคะคือการการที่แบบเอาแต่ใจตัวเองอะนะคะมันทำให้เราแบบไม่ยอมเหวี่ยงตัวเองออกจากพลังงานด้านทุกข์ที่แบบอยากได้ผลใหม่อะนะคะแต่ไม่อยากทำเหตุใหม่มันไม่ตรงกันอย่าไปเอาแต่ใจด้านลบของตัวเองที่ นำพาชีวิตให้วนจมกับพลังงานด้านลบและทุกข์ นะคะคิดได้ตอนนี้ก็ดีคิดได้ชั่วโมงหน้าก็ดีคิดได้ตอนไหนก็ดีหมดแล้วก็ไม่ต้องไปโทษตัวเองด้วยเพราะคิดได้อู้เมื่อกี้นี้ไม่น่าไปทุกข์เลยนะทุกข์ไปตั้งหลายวันทุกข์ไปตั้งหลายชั่วโมงช่างมันไม่เป็นไรผ่านไปเถอะนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะอาจารย์ปูให้กำลังใจทุกคนอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ปูเชื่อว่าใครที่ได้ฟังไลฟ์อาจารย์ปูมาเนี่ยนะคะเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะเกือบครึ่งชั่วโมงตรงเนี้ยนะคะจะสามารถที่จะใช้ชีวิตในวันนี้ผ่านทุกสถานการณ์ได้ไวขึ้น ได้ไวขึ้นเพราะว่าเรารักตัวเอง เพราะว่าเรามีพลังงานแห่งการความรักการให้เกียรติตัวเองความเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> self-esteem อะมี self-esteem ที่มันอิ่มเต็มนะคะเวลาที่คนที่มีความรวยอะรวยในความรักตัวเองเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ค่ะ มันเป็นแรงดึงดูดมันเป็นพลังงานแห่งการเชื่อมโยงที่ใครๆอ่ะเขาก็อยากจะเข้ามา เข้ามา เอาความรู้สึกดีกับเราเอาพลังงานด้านบวกกับเราหรือว่าดีลงานกับเราหรือว่าติดต่องานกับเราประสบความสำเร็จหรือใครๆก็อยากจะเข้ามาให้ทรัพย์เราให้โชคเราให้สิ่งดีๆกับเราเหมือนเวลาที่เราเนี่ยเจอใครที่รู้สึกถูกใจถูกใจนะคะเราก็อยากจะโอนเงินให้บัญชีเข้าบัญชีเขาค่ะเราอยากจะให้ดอกไม้เขาเราอยากจะเข้าไปใกล้ๆเรายิ้มให้หรือเราแค่อยากจะไปอยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกดีมันเป็นเสน่ห์ค่ะนะคนที่มีความรักตัวเองอิ่มเต็มวันนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะสวยหรือยังหล่อหรือยังสง่างามหรือยังยิ้มให้กับตัวเองหรือยังโปรแกรมจิตใต้สำนึกในวันนี้ว่าต้องการอะไรหรือยังถ้าไม่มีพื้นที่สามารถไปส่งการบ้านที่หน้าบ้านอาจารย์ปูได้ วันนี้โชคดีต้องการอะไร วันนี้ถ้าเงินเข้าต้องการเท่าไหร่นะคะ วันนี้ชีวิตที่ใช่แหละใช่เลยนะคะมีความสุขประสบความสำเร็จทุกอย่างผ่านสบายไปเขียนนะคะทุกครั้งที่คุณเขียนทุกครั้งที่คุณคอมเมนต์คุณกำลังต่อยอดพลังงานแห่งความโชคดีให้กับชีวิตอยู่ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณการแชร์เชิญแบ่งปันตรงนี้ นะคะส่งต่อสายใยแห่งพลังใจตรงนี้ออกไปให้มากที่สุดนะคะทุกๆครั้งที่อาจารย์ปูจัดรายการเนี่ยมีความสุขค่ะแล้วก็ส่งความสุขค่ะนะคะทุกๆคนร่วมส่งความสุขเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะน่ารักจังเลยนะคะไม่รู้ทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะก็สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณการแบ่งปันเนาะนะคะอ่ะใครจะไปต่อบ้านเราก็มีคอร์สเรียนออนไลน์นะคะที่ช่วยพัฒนาชีวิตเป็นตำราจิตวิทยานะคะที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นสบายขึ้นนะคะแล้วก็สำเร็จเร็วขึ้นนะคะปลดล็อกตัวเองเร็วขึ้นนะคะมีทั้งด้านจิตวิทยาจิตใจสำนึกด้านการตลาดออนไลน์นะคะด้าน ด้านการปลดหนี้นะคะต่างๆเนี่ยนะคะสามารถที่ติดต่อที่ inbox ก็ได้นะคะคุณควรที่จะเข้าทุกคอร์สของบ้านสายสวรรค์ค่ะเพราะมันดีมาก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 นะคะ ใครยังไม่มีหนังสืออาจารย์เปิ้ลอาจารย์ปูนะคะไปที่เว็บไซต์ในอินค่ะแล้ว search ชื่อหนังสือพลังคำพูดนะคะของปฏิตาวิเศษบุภากุลนะคะก็เป็นการปลดล็อกด้านการสื่อสารนะคะแล้วก็หนังสือพลังสิริมงคลออกฤทธิ์ทางใจให้คุณมีชัยเหนือเมฆนะคะพลังสิริมงคลออกฤทธิ์ทางใจให้คุณมีชัยเหนือเมฆนะคะเป็นหนังสือที่อยู่ในหมวดจิตวิทยาประยุกต์นะคะอาจารย์ปูเขียนสิบเก้านะคะเคล็ดลับนะคะสู่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จที่แท้จริงซึ่งคุณสามารถทำได้เนื้อหาอ่านเข้าใจเลยนะคะไม่ต้องใส่แว่นซ้ำนะคะโอ้ไม่ต้องใส่แว่นเลยอะนะคะตัวสิบเจ็ดครึ่งค่ะตั้งใจค่ะตั้งใจที่จะให้มันอ่านสบายอาจารย์ปูเป็นเป็นนักอ่านนะ บางทีอ่านตัวเล็กเล็กโอ้ยเล็กๆหนาสิบสี่ครึ่งสิบหกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจงใจที่จะให้ทุกๆคนที่ได้อ่านหนังสือของเราเนี่ยอ่านสบายเข้าใจได้เข้าใจง่ายเลยนะคะแล้วก็เห็นเนื้อหาเห็นประโยชน์ชัดเจนมีวิธีการนะดีมากๆเลยใครยังไม่มีหนังสืออาจารย์เปิ้ลอาจารย์ปูทั้งสองเล่มไปที่เว็บไซต์ในอินแล้วสั่งซื้อค่ะ สามถึงสี่ วันถึงง่ายมากมีส่วนลดด้วยนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะใครเพิ่งมานะคะไปฟังใหม่แต่แรกนะคะวันนี้อาจารย์ปูมาฉบับกระเป๋าค่ะนะคะเพราะว่าชื่อก็มาแล้วอ่ะเห็นไหมชื่อบอกว่าสามวิธีผ่านไววางใจสบายค่ะนะคะสามวิธีผ่านไววางใจสบายนะคะจริงๆเนี่ยตรงนี้เป็น keyword ที่สามารถท่องเป็นนะคะเป็นเอ่อเป็นบทสวดได้ทั้งวันนะคะผ่านไวนะคะวางใจสบายนะคะผ่านไววางใจสบายผ่านไววางใจสบายคุณลองคิดดูสิคะนะคะผ่านไววางใจสบายนะคะผ่านไววางใจสบายอันนี้จริงๆนะคะหรือลองเขียนออกมานะคุณจะสัมผัสถึงพลังงาน keyword ตรงเนี้ยว่ามันจะอยู่กับเราทั้งวันเลยหมายถึงสถานการณ์อะสถานการณ์ที่มันจะผ่านอะไรได้สบายขึ้นไวขึ้นนะคะด้วยการที่คุณเนี่ยจะมีสติในการวางใจให้สบายไปทั้งทุกวันเลยนะคะโอเคค่ะนะคะขอบคุณการแชร์การเชิญการแบ่งปันขอบคุณการส่งต่อตรงนี้ออกไปใครแชร์เชิญแบ่งปันแล้วเรียบร้อยวันนี้ขอให้เงินเข้านะคะวันนี้ขอให้เงินเข้าวันนี้ขอให้มีแต่รอยยิ้มทั้งวันนะคะมีเสียงหัวเราะทั้งวันนะคะใครที่ช่วยงานอาจารย์ปูแล้วเรียบร้อยนะคะอาจารย์ปูขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจนะคะขอบคุณการส่งต่อนะคะยอดแชร์ยอดคลิกไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ของคุณเป็นกำลังใจที่งดงามให้กับอาจารย์ปูมากๆเลยค่ะนะคะคุณเป็นกำลังใจที่งดงามกับอาจารย์ปูมากอาจารย์ปูเห็นยอดแชร์เห็นยอดคลิกไลค์เห็นทุกๆคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจของอาจารย์ปูมากๆเลยค่ะต้องบอกว่า เอ่อมันเป็นโลกที่สวยงามตรงเนี้ยในการส่งต่อกันและกันตรงนี้แล้วก็เป็นความรักที่ให้กันและกันถ้าไม่รักกันก็คงไม่ได้แชร์ให้กันน่ะนะคะถ้าไม่รักกันก็คงไม่ได้ช่วยงานกันและกันตรงนี้นะคะในการกู้โลกสวยไปด้วยกันนะคะโอเคนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันเสาร์นะคะวันนี้วันศุกร์เนาะก็ขอให้เป็นวันศุกร์ทุกๆคนนะคะยิ้มเยอะๆนะคะทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้สดใสเพราะวันนี้คุณกำลังทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ยินดีและรับนะคะ ทุกๆความโชคดีแบบไม่จำกัดหมวด อะไรผ่านไปแล้วก็ผ่านไปค่ะ เริ่มต้นใหม่ได้ ปักหมุดที่วันนี้เอาให้จบวันนี้ รู้สึกดีมีความสุขขอบคุณขอโทษให้อภัยนะคะ ราวกับว่าเป็นวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ อะไรทำได้ทำไม่ผัดวันประกันพรุ่งมีวันนี้วันเดียวนะคะ มีความสุขสุดๆ อยากทำอะไรทำนะคะ อะไรไม่ทำก็ทำซะนะคะ แล้วก็คิดไว้เสมอว่าความคิดคืออนาคตนะคะ นะความคิดคืออนาคต ความคิดกลายเป็นจริงนะคะ ความคิดกลายเป็นจริง มนุษย์เป็นในสิ่งที่ เราคิดค่ะนะคะ มนุษย์เป็นในสิ่งที่เราคิด ผลพวงของชีวิตของเราเป็นไปตามความคิดของเรา นะคะ เอาตามนี้นะคะ มาพบกันใหม่คราวหน้านะคะ กับรายการเคล็ดลับสำเร็จเร็วสำหรับวันนี้จันปูขอลากันไปก่อน ใครต้องการสนับสนุนเลี้ยงกาแฟนะคะ หรือว่าเลี้ยงอาหารนะคะ ให้กระเช้าหรืออะไรก็ตามสามารถสนับสนุนได้เลยโดยตรงนะคะ ที่บัญชีกรุงเทพอยู่ที่หัวข้อลิงก์โพสนะคะ ขอบคุณการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณกาแฟค่ะ ขอบคุณทุกอย่างเลย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากหัวใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการเชิญ ขอบคุณการแบ่งปัน ขอบคุณการอยู่กันสดๆ ขอบคุณการฟังสดเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะ อาจารย์ปูรักทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้านะ บ๊ายบาย